สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนี่ยครับวันนี้ผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาเข้าสวนของผมนะครับ สวนของผมก็นี่ครับพอหน้าตาครับยังไม่ได้ปรับปรุงอย่างนักเลยนะครับก็ปลูกพริกปลูก ผักเป็นครับนี่เป็นสวนพริกเก่าครับก็ใจ รถตัดไปแล้วนะครับสวนพริกเก่านะครับสายเทพน้ำปรุงก็ผุพังไปแล้วครับก็จะลื้อทิ้งแล้วนะครับวันนี้ผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักกับกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยอ่องครับที่ผมปลูกไว้ในสวนจีนะครับ ผมปลูกตามธรรมชาติครับพ่อแม่พี่น้องหลายปีแล้วนะครับก็บ่ได้แต่ง หน่อแต่งใบอย่างสักอย่างครับปล่อยเป็นออกตามธรรมชาติเองครับ ออกลูกออกหน่วยมาครับ ผมก็ตัดไปครับ นะครับนี่แหมหนึ่งเครือนะครับ ส่วนหน้ากลางมาสานี่ครับหรือว่าหน้าฝนนี่ครับเพิ่นก็จะ ออกหน่วยดีครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะหักเป็นต้นเป็นต้นด้วยนะครับ เพราะว่าบ่ได้บำรุง บำรุงน้ำเลยครับปล่อยธรรมตามธรรมชาตินะครับนี่ครับเครือปุ่นเครือใหญ่ครับกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์หลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าจะเป็นลำต้นจริงนะครับ ก็สามารถ มาฝันแล้วก็เอาหยวกไปแกงใส่ หมูแกงใส่ไก่ได้ครับล้ำครับตั้งเหนือเปิ่นแกงหยวกกล้วยใส่ไก่ใส่หมูนะครับ ใส่มะแขวนเห็นน้อยหนึ่งหม้อครับสมุนไพรตั้งเหนือครับอ๋อนี่นี่ก็แหมแหมเครือหนึ่งนะครับใบกล้วยนะครับนี่ครับใบอ่อนๆนี่ครับก็เอาไปห่อข้าวต้มห่อขนมได้นะครับ ใจสารพัดประโยชน์ครับลำต้นก็เวลาเขาตัดแล้วครับเขาก็เอาโยนลงสระเลยนะครับโยนลงสระ สระปลาครับเป็นอาหารปลานิลได้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ มีพื้นที่ว่างครับปลูกไว้ด้วยครับ นี่ผมก็ปลูก ปลูกหนึ่งต้นนะครับ แต่ละแต่ละก่อนะครับปลูกหนึ่งต้นหนึ่งต้นก็เอา เอาหน่อกล้วยนะครับแยกกันไปปลูกเลยนะครับผมแม่พี่น้องครับปลูกหนึ่งต้นหนึ่งต้นคุณก็จะให้ ให้ก่อใหญ่ยี่แล้วครับบ่ต้องปลูกใกล้กันนะครับนี่ผมห่างนี่ประมาณหกเจ็ดเมตรนะครับต่อหนึ่งกอนะครับ ก็เอาหน่อไปปลูกแยกปลูกเลยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยอ่องครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ผมก็บ่ฮู้พันธุ์อย่างนะครับ ผมก็ขอจากเพื่อนบ้านมานะครับ นี่ครับพอนี่ครับ นี่ก็เป็นแหมเครือหนึ่งครับ เอาเครือเครือมาครับบ่ได้เข้าสวนหลายวันแล้วครับ นี่ครับโอ้โหเครือนี่ครับ นกจิกนกกินไปเลยนะครับ ส่วนปลีกล้วยครับก็มีประโยชน์ครับผมไม่เป็นน้องครับปลีกล้วยก็เอาทำเมนูอาหารได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับพอปลีกล้วยครับ ถ้าเป็นจี้แล้วนะครับ เอาก็ไปตัดไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้กำลังออกมาครับปุ้นปลีกล้วยปลีกล้วยนะปุ้นนะครับ นี่กำลังจะจะออกเป็นเป็น เป็นเครือนะครับปลีกำลังออกมาอยู่นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยอ่องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องพ่อกับจีนะครับโอ้นี่ครับ นี่ก็บ่สมบูรณ์ตัวไหนครับผมปลูกตามธรรมชาตินะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องซีเรียสอย่างนักนะครับ ปลูกไปเถอะครับกล้วยน้ำว้าตาม ตามขอบขอบนั่นนะครับเด่น ส่วนของเขานะครับ อ๋อนี่ก็เป็นเครือหนึ่งนะครับ ในเหนียงมาได้ตัดหญ้าเด็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ต้องเอารถมาตัดก่อนครับ ติดรถไถตัดใส่หางตัดเลยครับ กล้วยน้ำว้าครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ปุ่นแหมเครือโอ้ครับปีกล้วยไม่นักครับพ่อแม่พี่น้องครับจะได้ทำเมนูปีกล้วยแหมแล้วเนอะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ครับพอนี้ครับ พอเครือนั้นครับใหญ่มากๆเลยครับเดี๋ยวผมต้องมาตัดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับครับ เอาละครับโอ้ครับนี่ครับพอเตอร์พอเตอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะได้มีตีมีตังครับปลูกไว้ด้วยครับปล่อยตามธรรมชาติครับ มาเกินหนึ่งปีครับพ่อแม่น้องได้กินหน่วย ได้กินกล้วยแน่นอนครับนะครับแค่นี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมจิมนะครับประกาศคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ